สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ทางช่องเราจะมาแนะนำโปรอย่างแรง เจ็ด วันเท่านั้นสำหรับเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ สัปดาห์นี้มีอะไรลดราคากันบ้างมาติดตามกันเลย ลุย โปรนี้จะเริ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ โปรตัวแรกจะเป็นชีโต้ทวิตตี้ทวิตตี้ไว้จากเดิมที่สองห่อ สี่สิบ บาท จะเหลือเพียง ยี่สิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ ตัวถัดไป โคอาล่ามาร์ทปกติ ยี่สิบ บาท เหลือ สิบสาม บาท ฟิชเชอร์แมนเฟนปกติ สามสิบหก บาทเลยนะคะ เหลือ สิบเก้า บาทเท่านั้น อันนี้ไม่ควรพลาดเลยลดแรงมาก ตัวต่อไป โตเกียวคัปป้า ปกติขวดละ สามสิบห้า พิเศษ ยี่สิบสี่ บาท สมาชิก All Member เหลือ ยี่สิบสาม บาทเท่านั้น ต่อไปเป็นสกอตเอ็กต้าทิชชู่นะคะ ปกติ ห้าสิบสอง บาท เหลือ สามสิบห้า บาท พิเศษสำหรับสมาชิก All Member สามสิบสี่ บาท อันนี้จะเป็นตัวช็อกโกแลต ปกติ สามสิบเจ็ด บาท เหลือ ยี่สิบห้า บาท สมาชิกเหลือ ยี่สิบสี่ บาทค่ะ ถัดไป ไมโลกล่อง โอ้ อันนี้แรงมาก จาก สอง กล่อง ยี่สิบหก บาท เหลือ สิบแปด บาท อันนี้จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลค่ะ โอ้ ต่อไปอะไรเอ่ย กาแฟเบอร์ดี้ three in one แพ็คสี่ซองทุกรสชาติ ปกติ สอง แพ็ค สี่สิบ บาท พิเศษเหลือ ยี่สิบห้า บาท สมาชิก All Member เหลือ ยี่สิบสี่ บาท ว้าว อันนี้เป็นตัวเลแม็ก ปกติ สอง ชิ้น สี่สิบ บาท พิเศษเหลือ สามสิบ บาท สมาชิกเหลือ ยี่สิบเก้า บาท นม ยู เอช ที สำหรับเด็กๆก็มีนะคะ เอส ยี่สิบหก โกโปเกต หนึ่งร้อยแปดสิบ มิล ปกติ หนึ่ง แพ็ค เจ็ดสิบ บาท พิเศษ สี่สิบเก้า บาท All Member เหลือ สี่สิบแปด บาท ต่อไปดูสำหรับพวกแม่บ้านบ้างดีกว่า ผงปรุงรสฟ้าไทย ปกติ สอง ชิ้น สี่สิบห้า บาท เหลือพิเศษ สามสิบ บาท สอง ชิ้นเลยนะคะนี่ เออสำหรับ All Member อยู่เหลือ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ลิ้นรัวไปหน่อย โอ้ อันนี้เป็นไอศครีม โอวัลติน Crunchy White Malt นะคะ สองชิ้นจาก ห้าสิบ เหลือ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น สำหรับ All Member เหลือ สามสิบแปด บาท ว้าว คือดีมาก สำหรับอากาศเย็นๆแบบนี้ เอ้ยสำหรับอากาศร้อนๆแบบนี้ พูดผิดพูดถูกแล้วค่ะ ตื่นเต้นกับราคาที่ลด ต่อไปตัวเวเฟอร์โรซาน ปกติ สอง ชิ้น สี่สิบ กว่าบาท เหลือเพียงแค่ สามสิบ บาท พิเศษ All Member ยี่สิบเก้า บาท อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เยลลี่ พิเศษ สอง ชิ้นจาก ยี่สิบ ปกติ ยี่สิบ เหลือเพียง สิบ บาทเท่านั้น โอ้โห ตกห่อละ ห้า บาท ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย แพนทีน แชมพูครีมนวด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล หรือครีมนวดแพนทีน ตัวพิเศษ มินิ เจ็ดสิบ มิล ทุกสูตรค้าได้ หนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลย เหลือ สามสิบเก้า บาท สมาชิก All Member เหลือ สามสิบแปด บาท ว้าว อันนี้สำหรับคุณแม่บ้านเลย น้ำยาซักผ้าแอทแทก จาก สอง ถุงปกติ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าบาท พิเศษเหลือ เจ็ดสิบแปด บาทเท่านั้น สำหรับสมาชิก All Member ถ้าไม่มีก็ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้เป็น Cleansing คานิกานิเย่ สองชิ้นปกติ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าบาท พิเศษเหลือ เก้าสิบเก้า บาท สมาชิก All Member จ่ายเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น ถัดมาเป็นยาสีฟันเกลือสมุนไพรโปรเทค หนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยจ้า ปกติ สองชิ้นร้อยกว่าบาท พิเศษเหลือเพียง ห้าสิบเก้า บาท All Member เหลือ ห้าสิบแปด บาทเท่านั้น โห อันนี้ลูกอมฮาร์ดบีค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลย สองชิ้น ปกติ สามสิบ บาท พิเศษเหลือเพียง สิบห้า บาทเท่านั้น สิบห้า บาทนี่คือได้ สองถุงเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับโปรดีๆแบบนี้ทางเราจะมีมาให้ชมกันบ่อยๆเลยค่ะ